สวัสดีค่ะ ฝากข่าวสารถึงคนไทยในต่างแดนนะคะ ท่านใดนะคะที่อยากจะเป็นหมอนวดนะคะ แต่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ และไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง จะเริ่มจากตรงไหนนะคะ วันนี้ Nana นะคะมีคอร์สออนไลน์นะคะ ท่านสามารถเปิดและเรียนได้ทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ เรียนในเวลาที่ท่านสามารถเรียนได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเช้า กลางวัน เย็น หรือตอนดึกนะคะ หลังเลิกงาน เรียนตามที่ท่านสะดวกและกี่ครั้งก็ได้ และคอร์สนี้นะคะ มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษา Sweden ค่ะ ท่านจะได้อะไรจากในคอร์สนี้เหรอคะ อย่างแรกนะคะ ท่านจะได้เรียนรู้ทฤษฎีค่ะ แล้วก็ข้อห้าม ข้อควรระวัง แล้วก็เทคนิคในการนวด และภาคที่ 2 ก็คือภาคปฏิบัติค่ะ ซึ่งเราได้ทำคลิปนะคะ วิดีโอนะคะ อธิบายวิธีการนวด แล้วก็การนวดนะคะ อย่างละเอียดและเข้าใจง่าย เมื่อท่านทำตามทุกขั้นตอนแล้วนะคะ ท่านจะได้รับใบประกาศนียบัตร ส่งตรงไปที่อีเมลที่ท่านติดต่อมาค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมนะคะ เริ่มเรียนในเวลาที่ท่านต้องการ และทั่วทุกมุมโลกค่ะ ท่านสามารถสร้างรายได้พิเศษ รายได้เสริม หรืออาจจะเป็นอาชีพหลักในอนาคตของท่านก็ได้ค่ะ ในคอร์สนวดนี้นะคะ เป็นการนวดแบบใช้น้ำมันนะคะ นวดแบบน้ำมันนะคะ เป็นการนวดแบบผ่อนคลาย อย่าลืมนะคะว่าใครสนใจจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะในข้อความค่ะ ขอบคุณนะคะ